สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Whychannel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไมทำไมแล้วก็ทำไมซึ่ง เรามีคำตอบให้นะครับสำหรับวันนี้เป็นการสรุปเรื่องราวที่ผ่านมาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับคลิปแรกเราได้พูดถึงว่าทำไมจึงควรใส่แว่นกันแดดเสมอเวลาออกที่แจ้ง อันนี้ก็เพื่อลด อัตราการเกิดต้อกระจกเมื่ออายุสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่แดดจัดมากนะครับ คลิปที่2เราได้พูดถึงว่าทำไมต้องควบคุมน้ำหนักเหตุผลก็คือเพื่อ ลดอัตราการเกิดโรคหัวใจ ลดอัตราการเกิดความดันโลหิตสูงนะครับส่วนวิธีการคุมอย่างไรก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ คลิปที่3เราได้พูดถึงว่าทำไมเมื่อคุณเป็นโรคหัวใจควรจำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีดำเนินชีวิตเหตุผลก็เพราะว่า เมื่อคุณเปลี่ยนวิธีดำเนินชีวิตอย่างจริงจัง มันจะลด การกำเริบของโรคหัวใจได้สูงมากนะครับแต่ต้องทำจริงจังส่วนวิธีการทำอย่างไรเนี่ย ให้ย้อนกลับไปดูในคลิปที่ผ่านมานะครับ คลิปที่4เราได้พูดถึงว่าทำไมต้องสนใจอาการกรนตอนหลับ เหตุผลก็คือการกรนตอนหลับเนี่ย มัน บางรายเนี่ยมันมีการหยุดหายใจชั่วขณะด้วยนะครับแล้วก็พบว่าการที่มีการหยุดหายใจชั่วขณะเนี่ย พบได้บ่อยมาก ในคนที่มีโรคหัวใจ ซึ่งการหยุดหายใจชั่วขณะสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ย มีอันตรายค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนรายละเอียดเรื่องนี้เป็นอย่างไรก็ย้อนกลับไปดูในคลิปที่ผ่านมาได้นะครับ คลิปที่5เราได้พูดถึงว่าทำไมต้องสนใจเรื่องมวลกล้ามเนื้อ เหตุผลก็คือมวลกล้ามเนื้อเนี่ยเริ่มลดลงตั้งแต่อายุ35ปีแล้วก็ลดลงเรื่อยๆ จนทำให้เราเนี่ย กล้ามเนื้อเราไม่มีกำลังเคลื่อนไหวช้าการทรงตัวไม่ดี นะครับเป็นเหตุให้ทำกิจวัตรประจำวันลำบากแล้วก็มีอัตราการล้มค่อนข้างสูงนะครับ รายละเอียดก็อยู่ในคลิปที่ผ่านมานะครับคลิปสุดท้ายเราได้พูดถึงว่าทำไมคุณต้องเริ่มสนใจตัวเองเมื่อเวลาสนทนาแล้ว คุณนึกคำพูดที่ตรงใจตัวเองไม่ได้คือนึกไม่ออกทั้งที่บางคำก็เป็นคำที่ใช้อยู่ปกติ อันนี้นะครับมันอาจจะเป็นอาการเริ่มต้นของ การเริ่มมีภาวะสมองเสื่อม ซึ่งอาจจะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยเช่นเวลามีการนัดหมายก็นึกไม่ออกว่านัดที่ไหนนัดเมื่อไหร่นัดเรื่องอะไรนัดกับใครคือนึกอาจจะนึกออกแต่ออกยากใช้เวลาหรือ นึกไม่ออกหรือออกยากว่าเมื่อเช้ากินข้าวกับอะไร กินที่ไหนกินกับใครบางทีก็ต้องใช้เวลานึกนานกว่าปกติที่เคย ถ้ามันเป็นบ่อยๆซ้ำๆก็ควรไปปรึกษาแพทย์นะครับ เพราะอาจจะเป็นอาการเริ่มต้นของโรคสมองเสื่อมก็ได้นะครับ ครับวันนี้ก็จบการสรุปเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Why Channel ของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ฉัน นั้นรักเธอ ขอเธอหันมา รัก ทุกๆครา ฟ้าเป็นพยาน ฉัน นั้นรักเธอ อยาก ฝากใจ ให้เธอ ขอคนงาม อย่าหลบตา ขอเวลา ให้ฉันหน่อย ขอให้ใจ ดวงน้อยน้อย คอยคอยทยอย เติมรักเธอ ขอคนงาม อย่าตกใจ รัก ฉันไว เกินไปหน่อย ก็ ดวงใจ ดวงน้อยน้อย มันสั่นคอย แต่รักเธอ